ร้อยเรื่องราวของละคร
อืม
ค่ำคืนนี้ใครที่จิตใจอ่อนไหวง่าย ก็ต้องอาจจะ
ทำไมล่ะ
เสียน้ำตาเกิดขึ้นได้
โอ้เป็นละครเศร้า
เพราะว่าคราวนี้เป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างแม่และลูก
โอ้เศร้าล่ะ
แม่ที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกและลูกที่ทำทุกอย่างเพื่อแม่
เออ
ต่างคนเห็นไหมน้ำตาจะไหลแล้วใช่ไหม
เออแกฟังดู
กั้นไว้กั้นไว้กั้นไว้นะแม่และลูกคู่นี้อู้ไม่อยากเล่าเลย
เศร้าจริงๆเรื่องอะไรล่ะ
เศร้ามากเลยสู้เพื่อแม่
สู้เพื่อแม่เหรอ
ทำทุกอย่างเพื่อแม่ สู้เพื่อแม่
สวัสดีครับ ลุงตาสวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีลูกสวัสดี
ป้าตั๊กสวัสดีครับ
เออ
วันนี้ก็กลับสายไปนิดนึงครับ เกิดเป็นลูกชาวนาครับมีอะไรก็ต้องกินมีอะไรก็ต้องทำ อยากจะเรียนสูงๆครับแต่ไม่มีโอกาสพ่อแม่ผมไม่มีตังค์ครับ อยากเป็นลูกนายกแต่ไม่มีโอกาส แต่ผมก็ตั้งใจเรียนครับ แต่จริงๆเรียนไปก็เท่านั้นแหละครับแต่ผมอยากหาวิชาใส่ตัวโตขึ้นอ่ะผมอยากจะเป็นผู้ใหญ่บ้านอยากจะเป็นกำนันเขาบอกผู้ใหญ่บ้านอ่ะเป็นยากแต่กำนันอ่ะเป็นง่ายเขาบอกถ้าเป็นกำนันอ่ะมันง่ายจริงๆเวลาเดินห้างมีตังค์สามร้อยซื้อของถึงสามร้อยเราก็ได้บัตรกำนันแล้ว โอ้มันฮาขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้พี่จะได้หามาเล่นเรื่อยๆ แม่ก็ไม่สบายแม่ครับ แม่ แม่
เขย่าแม่ทำไมลูกเอ้ย
แม่ไม่ได้สั่นเหรอแม่ครับบอกแล้วว่าไม่สบายอย่าออกมาตากลมแม่แม่ก็ไม่เชื่อผมอ่ะ แม่เดี๋ยวก่อนนะครับ แม่ครับ นั่งครับ แม่ครับ แม่
แม่นั่งบนลูก
แม่หลังไม่ดีมานั่งนี้แม่ก็หลังหักสิครับ นั่งบนดีกว่าครับแม่
ไม่ต้องพยุงแม่แม่ลุกเองได้ลูก
แม่จะลุกยังไงล่ะครับ นั่งนี่ครับแม่ แม่ครับอย่างนี้ไม่เรียกสั่นแล้ว โอ้ยตายแล้ว
แม่บอกแล้วอย่าเลี้ยงแมวในบ้านลูก
ทำไมอะครับ
มันข่วนหน้าแม่
แม่แม่แก่แล้วมันก็มีรอยย่นสิครับ
อืม
นี่แม่ไม่สบายนอนพักซะก่อนนะนี่แล้วกินข้าวกินปลาหรือยังครับเนี่ย
เออ
น้ำกงน้ำเกลือแม่ทำไมไม่ให้อ่ะให้ตัวเองสิหมอสั่งแล้วไงแม่ขาดน้ำเกลือไม่ได้
เออเอามาเอามาให้แม่ลูกเอ้ยเออมี
แม่ครับ
มีลูกอยู่คนนึงก็กตัญญูรู้คุณ
โอ้นี่หมอฉีดจนแม่เส้นโอ้หาเส้นไม่เจอเลยอะแม่ แม่อย่าร้องนะ เส้นแม่ไม่มีแล้วที่แขน
อะไรลูก แม่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาไม่เคยเห็นใครให้น้ำเกลือทั้งหัวลูก
มันจะได้ถึงสมองไปหล่อเลี้ยงสมองไงครับแม่มันจะได้ไปหล่อเลี้ยงตับไตไส้พุงของแม่
สมองแม่จะเค็มหมดซะมั้ง
ไม่หรอกครับแม่แม่อยู่เฉยๆนะครับอย่าร้องนะครับ เห็นนะแม่นะ เป็นไงแม่ค่อยชั่วไหม วันนี้ของกินเพียบเลยนะครับ
ลูกเอ้ย แม่ว่าทั้งหัวไม่สะดวกก็ลูก
อ้าวทำไมแม่
เส้นเลือดมันตีบแล้ว
แม่ แม่เป็นอะไรอ่ะ
มึงจะบ้าไงเนี่ยฮะ
บ้าอะไรอ่ะ
ใครให้น้ำเกลือทางตา
เอ้าก็เมื่อกี้แม่สะกิดแล้วทำเงี้ย แม่สะกิดอย่างเงี้ย ผมก็นึกว่าแม่แม่
จะไปบอกเขาทำไมอะลูก เออ
เอาแม่อยู่เฉย
เออ โอ้ลูกเอ้ย
นี่ของกินเยอะ
เรามีแค่สองคนนะลูก
พ่อก็ไม่อยู่แม่ก็ไม่ยอมบอกว่าพ่อไปไหน แม่จะกินชั้นไหนมีหลายชั้น ชั้นนี้มีคนเช่านะอยากกิน ไม่ได้แม่แม่ไม่สบายแม่จะเคี้ยวทำไมอ่ะฟันปลอมแม่กระทั่งปาก ไม่เอาไม่เอาแม่หิว
แม่รู้สึกหวานหวานในตัวนะลูก
นั่นไง เอาแม่นอนพักผ่อนนะแม่นี่แม่
เออ อืม เออ
ผมผมอยากจะไปรายการรายการหนึ่ง
โอ้ลูกเอ้ยรายการอะไรลูก
รายการนั้นสู้เพื่อแม่อะ
สู้เพื่อแม่
ที่ธงชัยประสงค์สติเขาเป็นพิธีกรอ่ะ
เหรอลูก
ผมอยากไปสู้เพื่อแม่แม่อยากได้อะไรอ่ะ จักรยานไหม
จะเอามาทำไมลูกเอ้ย
แม่ขี่ซื้อกับข้าวไง แม่อยากได้อะไรครับ
ลูกเอ้ย วันนี้แม่ดูตัวเองแล้วท่าทางจะไม่รอดลูกเอ้ย
แม่อย่าพูดอย่างนั้นครับเดี๋ยวผมก็ร้องไห้สิครับแม่ผมอยากจะรู้ว่าพ่อผมอะ พ่อผมอะ
โอ้
แม่ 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 แม่
ลูกเอ้ย ลูกเอ้ย
แม่
หาผู้ชายให้แม่สักคนลูก จะได้ช่วยพาแม่ไปโรงพยาบาลลูก
โอ้ไม่เป็นไรนี่ไงเดี๋ยวลูกจะพับแม่
ก่อนที่แม่จะเป็นอะไรไปแม่ขอสั่งลูกเอ้ย
แม่จะสั่งอะไรลูก
จำไม่ขึ้นใจลูก
อะไรอะแม่
แม่เป็นไรไปแล้วไปออกรายการ ทำเพื่อแม่
สู้เพื่อแม่ ไปดูช่องไหนมาเนี่ย
สู้ สู้เพื่อแม่
ใช่ครับแม่
เอาเงินตรงนั้นมาตั้งหลักปักฐานลูก
แม่ครับ
แล้วก็สุดท้าย
ผมจะทำตามแม่ทุกอย่าง
ตามหาพ่อเจ้าไอ้เจอลูกเอ้ย
พ่อชื่ออะไรครับ
พ่อของเองเป็นชาวต่างชาติลูก
พ่อผมเป็นฝรั่งเหรอครับเนี่ย
พ่อเองชื่อว่า มิสเตอร์ โรเบิร์ตอิชคมจิตพีโพสเอล วันทูสคี โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่อยากรู้จักพ่อ
ทำไมอกตัญญูกันล่ะลูก
ไม่อยากเจอพ่อ
เอามา
กลัวเรียกชื่อไม่ถูก
แม่รู้สึกจะหายใจไม่ออกลูก
แม่ครับอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะแม่
แม่อย่าลืมลูก
แม่ แม่
ทำตาม
แม่ แม่ แม่
ให้จบเลยจริงจังเลย แล้วก็หักกัน
เอาไหมแม่
แล้วก็จะหักกัน จำไว้ถ้าแม่เป็นอะไรไปแม่จะไม่ไปไหนลูกแม่จะคอยปกป้องดูแลลูก
แม่
แม่ลา
แม่ แม่ครับ ตาย ตายแล้ว แต่ก่อนผมจะเข้ากรุงเทพไปรายการสู้เพื่อแม่ ผมจะจะเผาแม่ก่อน ก่อนแม่จะไหม้หมดเนี่ย ลูกจะอยู่กับแม่จะกอดแม่ไว้ตลอด
อย่ากินแม่นะลูก
โอ้ยโอ้ย แม่
ไอ้ไฟมาใส่ลูกไอ้นี่ล้มใส่หลังแม่ ไม่เข้าแต่แสบ
เอาแม่ตายแล้วนี่ครับ
ๆมันพอเหมาะพอควรลูกเอ้ย แม่จำเป็นต้องแวะสักหน่อย ไปออกสู้เพื่อแม่ครับและตามหาพ่อ
ยานแม่
พอแล้วลูกเอ้ยวันนี้หาแค่นี้พอลูก เดี๋ยว เดี๋ยวพุธหน้าจะไม่มีอะไรเล่น
แม่ไปแล้ว ต้องไปออกรายการสู้เพื่อแม่เราจะสู้เพื่อแม่ อุ้ยตายแป๊บเดียวถึงหมอชิด ใครเล่นก็ไม่เหมือนนะตัวเนี้ย
ไปใส่ไปใส่น่ะ
ผม ผมมาจากบ้านนอกครับผมไม่อยากล้อเล่นกับพี่แล้วผมหิวข้าวครับ ผมมาจากบ้านนอกครับ
โอ้นะ เฮ้ยเขาไม่ได้กินเขาเลยเนี่ย
ผมไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วครับ
น้องมีตังค์เปล่าวะ
ก็มีติดตัวมานิดหน่อยครับ
เฮ้ยพี่ขอสักครึ่งหนึ่งมาแต่ว่า พี่ไม่ได้เอาพระมาด้วย
โอ้
นี่พี่ก็ไม่เคยให้ใครนะอันนี้แลกแลกกับไอ้เองแล้วกัน พี่อ่านพี่อ่านสามรอบแล้วพี่หัวเราะน้ำตาไหลเลย
โอ้หนังสือพี่พี่ก็หัวเราะนะครับ อะไรเนี่ยพี่อะไรโอ้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เหรอ
อืมขายดีมากเลย
เล่มเท่าไหร่เนี่ยพี่
ร้อยห้าสิบ
ผมบอกพี่ตรงๆว่าผมอยากได้มานานแล้ว ผมให้พี่พันหนึ่ง
น้องซื้อแบบ
ผมเพิ่งเจอเนี่ย อ่ะพี่ โหเนี่ยฝนตกช่วยผมได้นะ ได้ผมจะได้ไม่เป็นหวัดพี่
ไปกลับก่อนนะ
โชคดีนะครับพี่
เออแล้วเจอกัน
โอ้โหนี่สองเล่มแล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้วจะไปไงรายการสู้เพื่อแม่เนี่ยจะไปออกยังไงอ่ะอยู่แถวไหนก็ไม่รู้ติดต่อใครก็ไม่รู้เรื่องเลย ผมมีแล้ว พอแล้ว
Hey,
เอ้า
pocketbook.
ผมโอเค yes
Wow, mom.
มัมมัมมัม
Mom, pocketbook.
มัมมัมมัมพอกิโบโอเค
How much?
ฮะไม่เฮาไม่ใช่หมา You speak Thai
นิดหน่อย
โอ้โหนิดหน่อยไม่น้อยหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
You name?
go go you
Huh?
name
Robert. ขยันจัง
ลูกเอ้ย เสียงเหมือนเสียงแม่เลยอ่ะ ลูกเอ้ย นี่แหละพ่อของเจ้าลูกเอ้ย นี่แหละคือพ่อของเจ้า จะไปสู้เพื่อแม่ไปรายการสู้เพื่อแม่
ซูเปอร์แมน
Yes
เออไอโปรดิวเซอร์ซูเปอร์แมน
โปรดิวเซอร์
Yes
ผู้กำกับ
โอเค
สู้เพื่อแม่
โอเคนี่
ผมอยากไปรายการนี้ครับ
แสดงว่า you อยากเป็นนักแสดง
โอเคอยากเป็นนักแสดง
นักแสดงซูเปอร์แมน
สู้เพื่อแม่
ซูเปอร์แมน
ครับผม
โอเคซูเปอร์แมน
Yes
โอเคลูกไปไป
I give my life to you. I feel very fresh call.
ผมคอแห้งอะผมอยากดื่มน้ำอะไรที่มันเย็นๆชื่นใจ
อ๋อ อ๋อได้เลยได้เลยมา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 อ่านี่อ้าว อ้าว
How are you?
เฮ้ย
Fine, thank you, teacher.
นี่คุณมีมิรินดากินมะนาวด้วยเหรอเนี่ย อุ้ยตายแล้วผมกำลังคอแห้งนะเนี่ย ผมชอบอยู่ด้วย โอ้ว้าวผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ แล้วผมจะเล่นได้ยังไง
ยู
ปล้อม
กอด
พูดไทยก็ได้ปั้มกอด
ปั้มแล้วก็กอด
โอเคครับ
กอดเสร็จแล้วแล้วก็มีผู้ร้ายมา
แล้วจะมีของเล่นมาให้ผมดิสู้เพื่อแม่
ซู ซูเปอร์แมนโอเคโอเคโอเคอ้าวไปถึงปั๊บ
โอเค
I I hello you.
ฮะ
โอเค
ปั้มกอด
Hot.
มานี่
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยแม่ แม่ แม่แม่มีเวลาแต่งตัวเยอะ แม่มีเวลาจริงๆวันนี้
แม่จะคอยปกป้องเจ้า
สงสัยวันนี้แม่นอนอิ่ม นี่ผู้กำกับครับ
อ้าวแล้วไปกอดเขาทำไมอ่ะ
เอาไม่กอดได้ไงเมื่อกี้สั่งให้ปั้มกอด
ความอ่ะ
ไปกอด
แล้วจริงๆมันมี
จริงเลยอ่ะโดน
มันไม่มีตีในรายการสู้เพื่อแม่มันมีของขวัญมาแจกเด็กๆนะ
อะไรนะ
แล้วก็ผักมาให้เด็กๆกิน
รายการอะไรนะ
สู้เพื่อแม่อะไรนะ
พวกเรากำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง
ซูเปอร์แมน
สู้เพื่อแม่
No no
No ซูเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมน
แค่
เฮ้ย
คุณผู้ชมครับ ที่แท้เถียงกันเรื่องชื่อครับ ระหว่างซูเปอร์แมนกับซูเปอร์แมน
ผมจะมารายการ
เสียงมันคงจะคล้ายกัน ตกลงคืนนี้จะยังไงล่ะเนี่ย
ลอกเลียนลิขสิทธิ์ผมเนี่ย
เอาละปรบมือด้วยครับ ต่างคนต่างอยู่อย่าไปยุ่งกับเขา เอานะครับก็พยายามที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนาน